มาพี่พร้อมแล้ว
บรรยากาศมืดเลย
เข้า
อัธวิทย์เนี่ยหรือเบียร์เนี่ยผลิอุบลก็คือใช้มอเตอร์ไซค์ตระเวน พบผู้เสียหาย เดินอยู่ริมถนนนะครับเขาก็ได้ใช้อาวุธปืนปืนตัวนี้ โดยเข้ามามอเตอร์ไซค์นะ นะครับแล้วก็ได้ได้ทรัพย์ ของกับ ขู่เอากระเป๋าเงินนะครับและทรัพย์สินของผู้เสียหายไปนะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือในวันที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ผู้เสียหาย เป็นผู้หญิง นะครับได้เงินสดไปประมาณแปดร้อยก็หลบหนีไปนะครับเราก็ได้จากกล้องวงจรปิด นะครับ ได้รูปพรรณได้ตำหนิรูปพรรณก็ กลุ่มแก๊ง จนไปสู่ไปนะดอนเจดีย์
อำเภอดอนเจดีย์ครับ
ดอนเจดีย์สุพรรณ
หนองกระบาล
หนองกะมานครับ
หนอง
หนอง
หนองกำ
กามาน
กระมาน
มานอำเภอดอนเจดีย์
อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณก็คือพอหลังจากก่อเหตุแล้วก็โดนกดดัน ใช่ไหมดูว่าตำรวจตามอยู่ไหม ก็เลยหนีลงไปบวช
ครับ
ที่หนองกามานสุพรรณ ก็ก็ตามไปเอารับตัวมานะครับก็รับสารภาพเนาะไม่มีอะไร
ทำกี่ครั้ง
เออ
ครั้งแรก
เอาได้นะ
แล้วเรื่องไง
ครับ
เห็นเขาเดินเดินอยู่
ไม่เรื่องวันนั้น
เลือกเหยื่อยังไงวันวันนั้นเลือก
วันนั้นขี่มาวันนั้นเจอพอดีครับ
เอาตังค์จะเอาตังค์ไปทำอะไร
ให้ลูกครับ
ให้ลูก
ลูกไปโรงพยาบาลครับ ปีเดินครับ
ป่วย
ครับ
ปกติเราทำอาชีพอะไร
ก็ขายโทรศัพท์อยู่ครับ
ที่ไหน
ที่คลองหลอดครับ
ขายโทรศัพท์ที่ทางคลองหลอด
ครับ
แล้วโทรศัพท์นี่ไม่ได้เอาไปขายเอาไป
ไม่ได้ไป
เอาไปใช้เอง
ใช้งาน
ยังไง วันนั้นได้เงินไปด้วย
ไม่ได้ใช้เอาไปไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
ได้เงินไปแปดร้อยโอเคขอบคุณมากเบียร์
อ่าบอกบอก
อ๋อใครจะบอกอะไร
ครับ
ได้ตัว
เพิ่งเจอศพ มี ใส่รหัส
ไม่เป็นไร